สวัสดีครับ ผมแก้วกรงดีๆนะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆนะครับ มาดู กรงบินนะครับสำหรับนกแก้วขนาดใหญ่นะครับ ก่อนอื่นพามาดูตะข่ายก่อนครับ ตะข่ายที่ใช้นะครับ เป็นตะข่ายอาร์คนะครับ ช่อง 1x2.5 นะครับ เหมาะสำหรับ นก มาคอนะครับ กรงใบนี้ออกแบบคือมีส่วนที่เปิดโล่งนะครับ แล้วก็มีส่วนที่ อยู่ใต้หลังคานะครับ วัสดุหลังคาตัวนี้เป็น PU นะครับ Metal Sheet ติด PU มีประตูเป็น2ชั้นครับ นะครับช่องให้อาหารก็จะมี2ช่องนะครับ เป็นประตูไปดูกันครับ นี่ครับนกก็จะมาเกาะตรงนี้นะเพื่อกินอาหารแล้วก็ น้ำนะครับ จะแยกกันระหว่าง แห้งกับเปียกนะครับ โดเรมอนสวัสดีครับ โดเรมอน โดเรมอน นี่มารู้จักกับโดเรมอนนะครับ จ้าเอ อันนี้โดเรมี่ครับ คอนี้ก็สามารถปรับได้นะครับ ย้ายได้เองนะครับ ลูกค้าสามารถปรับตำแหน่งให้เหมาะสมกับ การบินของนกได้นะครับ อันนี้จะเป็นกรงครอบพื้นนะครับ แล้วก็พื้นเนี่ยจะอัดด้วยหินคลุกอีกทีนะครับ กัน สัตว์ ร้ายนะครับผุดขึ้นมาพวกหนูอะไรพวกนี้นะครับ จะอัดทั้งข้างในแล้วก็ข้างนอกนะครับ วางบนอิฐประสานอีกที เพราะว่าจะทำให้กรงนี้แข็งแรงขึ้นนะครับ ไหนไหนไหนใครจะมา มานี่เร็วมา เดี๋ยวมันไปไหมมาไหมมาลูกมา มานี่มา มาเกาะเร็ว มาเปล่ามาเปล่า ใครจะมาบ้างครับเก่งมากครับ โดเรมอนเก่งมากครับ โดเรมอนมาเร็วมาไหม มาไหมมาเที่ยวไหม ไปไหมไปเที่ยวมาเลย ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามนะครับ